ส่งร้านศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะโฟกัสมาเอ่ยนี่ เพราะว่าเหล็กนะฮะเหล็กที่ใช้อยู่ทั่วๆไปในไทยส่วนมากนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศจีนไม่สามารถนำเข้ามาได้นะครับก็เลยทำให้ราคาของ ในประเทศแพงขึ้นถ้าจะทำบ้านช่วงนี้นะ ก็ ให้เช็คราคาของก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ งบมันจะบานปลายนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ผมมาเปิดคลิปอยู่ในโกดังเหล็กโกดังปูนทำไมเอ่ย วันนี้นะ วันนี้มีเรื่องอยากจะมา มาคุยกัน
Okay.
เนื่องจาก ผมทำการสั่งพวกปูนพวกเหล็กมานะครับ ปรากฏว่า ราคาของมันขึ้นแบบก้าวกระโดดมากนะฮะ ราคาเหล็กนี่ขึ้น จากเส้นละร้อยกว่าบาทนะ แต่ผมมีบินนะเนี่ยบินผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดให้ดูว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง นะ ปูนนะฮะผมสั่งปูนนกอินทรีเพชรนะฮะมาทั้งหมดยี่สิบลูกนะแล้วก็เทไปเรียบร้อยละหล่อไปเรียบร้อยละ มาดูราคาอินทรีนะ ส่งร้านศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะโฟกัสมาเอ่ยนี่ ปูนอินทรีเพชรครับผมสั่งมาสามรายการนะ อินทรีเพชรยี่สิบลูกนะครับ ก็ตกลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถือว่าราคายังอยู่เท่าเดิมนะครับ ราคายังอยู่เท่าเดิม ส่วน ตัวที่สองนะผมสั่งเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะ สิบสองมิล สิบสองมิลเบานะหนักสี่กิโล กิโลกรัมหนึ่งเส้นนะหนึ่งเส้นนะหนักสี่กิโลนะครับ ก็ ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเส้นนะ ตรงไหนตัวไหนตัวนี้ครับตัวนี้ครับผม เหล็ก อ่าสิบสองมิลข้ออ้อยเบานะ แต่ เหล็กมันถูกตีตีตามมาที่ รหัส ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ นะ ที่จริงอ่ะ ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ มันจะเป็นเหล็กรุ่นนี้นะครับ เนี่ยเหล็กรุ่นนี้ เหล็กรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาดูข้อความที่เขาตี ตีตามมานะอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่นี่นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ นะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็กข้ออ้อยไม่ใช่เหล็กข้ออ้อยเส้นใหญ่นะ เป็นเส้นเล็กแต่ แต่มัน มีเขาเรียกว่าอะไร มีน้ำหนักมีขนาดที่ ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่เท่ากับเหล็กตัว ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะ นี่ครับ ความต่างของเหล็กนะ ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่
Okay.
นะครับ แต่เข้ามาขายในใน ราคาราคาเดียวกันกับเหล็กเส้นนี้นะฮะ แต่มันเป็นเหล็กสิบสองเบา เขาบอกว่าเหล็กสิบสองเบานะ ก็ราคาจากเดิมที่ผมเคยซื้อสิบสองเบาอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อย ยี่สิบ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตอนนี้ขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กระโดดขึ้นมาห้าสิบบาทเลยนะ ซึ่งถือว่า ตั้งตัวแทบไม่ทันนะ นี่ลูกค้าสั่งตัว ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ ตัวนี้มา แต่ไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นเท่าไหร่นะ ลูกค้าสั่งเสาแล้ว
Okay.
สงสัยจะ จะอยู่ทุนนะงานนี้นะ <laughs> เพราะว่า ราคาเหล็กเส้นเล็กมันมาขนาดนี้แล้วเส้นใหญ่จะเท่าไหร่นะ ปกติซื้อ เส้นนี้จะ ตัวที่มันขึ้นนะขึ้นขึ้นใหม่ๆอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาท แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เหล็กเส้นนี้นะ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วห้าสิบบาท ตัวนี้ไม่รู้จะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมสั่งมาก็คือ ลวดดำฮะ นี่ รายการที่สามลวดดำ อ่าลวดดำนะครับ หนึ่งมัดนะหนึ่งม้วนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แต่ก่อนเคยซื้ออยู่ที่แปดสิบบาท ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยละ นี่ครับลวดดำลวดดำที่สั่งมานะ
Okay.
เส้นไอ้มัดหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ก่อนสั่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะฮะ ก็ขึ้นมาแล้ว ก็ยังเหลือปอกฮะปอกนี้ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเยอะเท่าไหร่นะ ก็ถามมาขึ้นไหมขึ้นแน่นอนฮะ ราคาปอกปอกเสา
Okay.
ลวดก็ขึ้นมาละ เหล็กก็ขึ้นมาละ ปอกนี้ น่าจะขึ้นมาอีก ก็สืบเนื่องมาจาก พิษโควิดนี่แหละครับผม โควิดมันไม่ได้ทำให้ สุขภาพร่างกายพังอย่างเดียวนะ เศรษฐกิจก็พังนะฮะ ข้าวของแพงขึ้นนะฮะ เพราะว่าเหล็กนะฮะ เหล็กที่ใช้อยู่ทั่วๆไปในไทยส่วนมากนะฮะ อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศจีนไม่สามารถนำเข้ามาได้นะครับ ก็สอบถามอันนี้ข้อมูลจากร้านวัสดุนะฮะ ว่าเหล็กที่ จีนไม่สามารถนำเข้ามาได้ ก็เลยทำให้ราคาของ ในประเทศแพงขึ้น เพราะว่ามันใช้เหล็กในไทยนะ
Okay.
เหล็กในไทยนี่ผลิตออกมาก็ไม่พอกันนะ ก็เลย ขยับราคาขึ้นนะฮะ ตัวนี้ปอกนะฮะปอกของผมก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก ตัวนี้มีหน้า หน้าหกนะหน้าหก มีหน้าหกคือ ตัวนี้นะอยู่อยู่หนึ่งโคนนะฮะหนึ่งมัดใหญ่กับหน้าห้านะหน้าห้าก็ยังเหลืออีกหนึ่งโคน นะครับก็เทได้หลายต้นอยู่นะ
Okay.
ก็ คิดว่า น่าจะขึ้นอีกแหละนะถ้ามางวดหน้านะปอกนี้น่าจะขึ้นนะครับ โอเคครับเรามาดูราคารวมกันนะว่าผมสั่ง สามรายการนี้นะฮะ มันตกอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ ราคารวมอยู่ที่ หกพัน บาทถ้วนนะครับ ซึ่ง ก็มีปูนยี่สิบลูกนะฮะปูนยี่สิบลูกเหล็กยี่สิบเส้นนะครับ เหล็กยี่สิบเส้นแล้วก็ลวดดำหนึ่งมัดนะ
Okay.
ก็อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ก็ขึ้นนะฮะขึ้นเยอะแต่ปูนดีที่ปูนยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ นะถ้าปูนขึ้นนี่โอ้โหงานเข้า ช่วงนี้ราคาเสาก็ยังปรับอยู่คงที่นะแต่ว่าอยากจะขอลูกค้านะฮะว่า ถ้าจะให้ทำจริงๆนะ ถ้าจะถ้าจะให้เรารอให้นะก็ต้องมาคุยราคาใหม่นะครับ
Okay.
ราคานี่น่าจะดีดขึ้นนะฮะ ดีดขึ้นไม่เยอะหรอกครับผมประมาณ เม็ดละยี่สิบบาทนะ จากเดิมนะครับ ก็ถ้าราคา ราคาแบบนี้ลูกค้ารับไหวนะลูกค้ารับไหวก็ จะรอให้แต่ถ้ารับไม่ไหวก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าว่าเดี๋ยวรออดใจรอสัก สักสองสามเดือนนะฮะดูราคาเหล็กก่อนนะครับ
Okay.
ไม่งั้น เราก็ทำให้ราคาเก่าไม่ได้นะเพราะว่าเราก็ ต้องกินต้องใช้เนาะ มันขายราคาเก่ามันขายไม่ได้แน่นอน นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ มีเรื่องจะมาคุยแค่นี้นะทุกท่าน เพราะว่าอุปกรณ์ราคา ก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างนี่ขึ้นนะฮะ ใครที่อยากจะทำบ้านช่วงเร็วๆนี้นะก็ ขอให้เช็คราคาดูก่อนนะครับผม เหล็กกล่องเหล็กไอ้โครงเหล็กโครงหลังคาบ้านนี่เหมือนกันนะ เคยไปสอบถามแล้ว ขึ้นเหมือนกันครับขึ้นเหมือนกันเส้นละสี่สิบห้าสิบบาท นะครับ เงินสองหมื่นซื้อเหล็กได้ไม่กี่เส้นนะฮะ เคยถาม บ้านที่ผมเอาเสาไปส่งนี่แหละ เขาเขาชี้ให้ดูเลยเหล็กประมาณสิบ สิบกว่าเส้นนะราคา ราคาอยู่ที่สองหมื่นบาท โอ้โหเขาบอกว่า ถ้าจะทำบ้านช่วงนี้นะ ก็ ให้เช็คราคาของก่อนนะครับ
Okay.
ไม่งั้นมันจะ งบมันจะบานปลายนะฮะ อ่ะโอเควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบในงานแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ